เมื่อก่อนเราพิจารณาร่างกายพิจารณาเพียงเข้าใจ แต่มองไม่เห็นหรือเห็นนิดๆหน่อยๆ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเห็นจริงๆขึ้นมา ด้วยอุบายของเรา และความเห็นของเราไม่หายไปไหนเลยเพราะเราเป็นเครื่องอยู่ซะแล้ว แล้วเราก็ค้นหาสาระแก่นสารว่า เรา คำว่าเราเนะ่ะ เมื่อก่อนเขาบอกว่านี่บ้านของเราลูกของเราลูกสามีภรรยาของเราทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเรา คำว่าเราในที่นี้เนี่ยอยู่ตรงไหนของชีวิตอันนี้ เราอาศัยความเห็นตรงนั้นก็ตรวจตาดูที่ว่าเราอยู่ที่ไหนปรากฏว่า หาที่ลงไม่ได้ จิตก็เลยเข้าใจว่าโอ้ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยเราเข้าใจผิดแล้ว เราเข้าใจว่าคำว่าเรานะมีอยู่ในร่างกายอันนี้ส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่บัดนี้เราเห็นหมดแล้วเนี่ย เราไม่เห็นว่าส่วนไหนเป็นเราเลย คำว่าเรานี้เป็นสมมุติขึ้นมาของ ความเข้าใจของจิตเอง คำว่าเราในที่นี้เนี่ย เราให้ค่ามันเองว่าเป็นเรา แต่แท้จริงเราในที่นี้ก็ไม่มีจุดยั่งที่ตั้งของมันเลยว่ามันอยู่ตรงไหน จิตก็เลยได้คำตอบว่าถ้าอย่างนั้นแล้ว การเข้าใจอย่างนี้เป็นการเข้าใจของ จิตเองแล้วการเข้าใจของจิตเองเป็นความเข้าใจที่ผิดมาก ที่เข้าใจอย่างนี้ มาได้คำตอบนี้ออกมาว่าการเข้าใจอย่างนี้ถือว่าเป็นความ เข้าใจที่ผิดพลาดมากเลย ที่จิตเข้าใจอย่างนี้มานานแล้ว ในตัวมันเองว่าเข้าใจว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารคือร่างกายเนี่ยเป็นเราเราเป็นขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นเราแท้จริงมาเห็นวันนี้เองว่าเราไม่มีในที่นี้ที่นี้ไม่มีเรา จิตก็เลยร้องโอ้ขึ้นมาว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วเราเข้าใจผิด การเข้าใจผิดของเรานี่เองทำให้จิตเราถึงได้ผูกพันกับโลกนี้ เอาละสิ จิตรู้ไปถึงโน่นว่า เราเข้าใจแล้วว่าจิตเราผูกพันกับโลกนี้ด้วยอารมณ์ต่างๆเพราะเราเข้าใจว่า เรามีร่างกายนี้ร่างกายนี้เป็นเราเรามีในร่างกายนี้ เมื่อก่อนเราก็เข้าใจว่าเราก็ไม่มีหรอกแต่เพียงแต่เราไม่เห็นก็เลยหาอุบายออกไปได้ แต่บัดนี้เราเห็นแจ้งขึ้นมาแล้วอาศัยความเห็นนี้เนี่ยเป็นสักขีพยานก็เลยว่า ได้คำตอบนี้ออกมาก็เลยรู้จากอุบายออกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่มีที่นี้ ควรหรือที่เราจะเอาจิตไปผูกพันกับโลกนี้ต่อไป จิตก็ได้คำตอบว่าไม่ควรถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรสิ ถ้าไปผูกพันเท่ากับเราโง่เท่านั้นเอง ทางที่ถูกล่ะ จิตมันก็จะเข้าใจของมันว่าทางที่ถูกควรยังไงทางที่ถูกก็คือต่อนนี้ไปจิตเราเนี่ย เลิกการผูกพันกับโลกนี้เถิด การผูกพันของโลกนี้เนี่ยไม่ควรแก่เราเสียแล้วเพราะเราก็ไม่มีที่นี้ เมื่อก่อนทำไมต้องคิดล่ะคิดเพื่อเรา คิดเพื่อลูกเราสามีภรรยาเราคิดเพื่อเรา แต่บัดนี้เราไม่มี เราจะคิดเพื่อใคร ใครคนนั้นก็ไม่มี จิตก็เลยร้องออกขึ้นมาว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ควรจะคิดเลย เพราะเราก็ไม่มีที่นี้ อุบายออกก็คือตอนนี้ไปเราไม่ควรส่งจิตออกนอก มันแก้ไปถึงขนาดโน้นนะ ตรงประเด็นทีเดียวว่าไอ้จิตที่ส่งนอกที่ผูกพันกับโลกนี้ทำให้เราเนี่ยมาแก้ไขกัน ได้คำตอบตรงนี้เอง ว่า โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วจิตกับโลกนี้ ไม่ควรผูกพันกันต่อไป จิตเห็นตรงนี้แล้วเริ่ม ละสักกายทิฏฐิขึ้นมา คนนี้จะก้าวสู่กระแสพระยาเจ้าจะเป็นพระโสดาบันขึ้นไป เอาละสิสมาธิยังไม่ได้ทำเลยพิจารณาร่างกายเห็นแจ้งถ้าเอาเป็นเครื่องอยู่ตรงนั้นจะเข้าสู่กระแสของพระยาเจ้าแล้ว เขาเรียกว่าละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสงสัยไม่สงสัยว่านั้นถูกนี่ผิดมาก่อนไปสำนักโน้นก็มาไปสำนักนี้ก็ไป ไปทั่วเลยแล้วก็มั่วไปหมดเลยแล้วก็หาจุดยืนไม่ได้บัดนี้หายสงสัยแล้วว่าวิธีนี้เท่านั้น ที่ถูกต้องที่สุด ไม่สงสัยในปฏิปทาว่าอันไหนจะถูกผิดอีกแล้ว วิธีนี้หนทางนี้เป็นทางที่ประเสริฐสุด เราเข้าใจหมดแล้วว่า ทางนี้ที่เรามาเนี่ยถูกต้องแน่นอนแต่เพียงแต่ว่ายังไม่เต็ม 100% เท่านั้นเอง เพียงแต่จับหลักได้ว่าขณะนี้เราเริ่ม จับหลักได้แล้วว่าทางนี้ถูกต้อง หลังจากลองมา4อย่างแล้วเนี่ยมาเจอที่5นี่เอง อันนี้ยิ่งใหญ่ที่สุด มองได้เลยว่าแล้วก็มองเห็นได้ว่าต่อนนี้ไปในอนาคตถ้าเกิดว่าเราทำไม่หยุดนะ จิตเรากับโลกนี้ขาดกันแน่นอน และขาดแล้วจะไม่หวนกลับมีอีก เราจะสอนจิตครั้งเดียวและจบเลย จบแล้วเป็นจบมาตรฐานมีแน่นอนว่าจะไม่หวนกลับมาสู่การมีอีก อันนี้เขามีมาตรฐานขึ้นมา ถึงได้บอกว่า มาตรฐานนั้นมีอยู่ทางถูกต้องนั้นมีอยู่ เมื่อเป็นดังนั้นแล้วเนี่ยจิตนี้ก็เริ่มมั่นใจในตัวเองว่าที่ดำเนินมาตรงนี้เนี่ยถือว่าเราปฏิบัติถูกต้องแล้ว แล้วก็เราก็เห็นว่า จิตเราที่พิจารณาสังขารร่างกายถ้าเราเนี่ยเท่ากับว่าเบื่อตัวเองได้เท่าไหร่เราก็เบื่อโลกเท่านั้น เบื่อโลกเบื่อตัวเองได้เท่าไหร่ก็เบื่อโลกเท่านั้นเบื่อโลกเท่าไหร่ก็คลายความเป็นโลกเท่านั้นคลายความเป็นโลกเท่าไหร่ก็คลาย